สวัสดีจ้า มาพบพ้ออีกแล้วนะจ้า ในช่องหนึ่งแฟมิลี่ TV มื้อนี้สิพามาเบิ่งนาเด้อจ้า เฮามาสูบน้ำใส่ข้าว ข้าวที่เฮาตัดไปแล้วว่ามันสิงามปานใด ไปเบิ่งกันเลยจ้า
ตั้งเคียงสูบน้ำไว้เมื่อคืน ได้ 2 ไฮ่ 2 ไฮ่กว่าๆ น้ำ ถ้าฝนมิดซีดี ได้สูบน้ำใส่ <laughs> ฟังเสียงเคียงโลด เอาตามบ่บาด เดี๋ยวเบิ่งผู้ห้วย พูด เบิ่งกันน้ำบกเยอะเลย สูบตั้งเคียงไว้สองมือ ครับ สูบหมู่บ้าน น้ำเต็มแล้ว ยอมตามเลย ข้าวเจ้าครับ กำลังงาม กำลังงาม แป๊บ ข้าวเหนียว ข้าวอีเตี้ย ใบโกงคงโลงบ่บาด ทั้งได้ปุ๋ย ทั้งได้ปุ๋ย ทั้งได้น้ำ สวยงาม สวยงาม ตัดใบเขาลงละ สูบน้ำใส่ ครับ ไฮ่นี่บ่ได้ใส่เฮ็ดนี่ ผมก็ตั้งมื้อเช้านี่ ผมก็ตั้งหั่น ปอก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  นี่ละ ของแท้เลย มีน้ำแท้ ห่วยห่วย เป็นแหงเบิด เฮ้อ ถ้าอ้ายเล่ามาสูบน้ำอีก ได้กินปลาครับ แหงแท้ แหงแท้ แหงแท้ครับ แหงแท้ เปิดเครื่องเบาๆ ไว้ ข้าวก็กำลังจะงาม น้ำก็บ่มีซะแล้ว ซะแล้ว ซะแล้ว วิถีอีสาน ครึ้มมาซื่อหากบ่ตก ไปตกทางไหนบุนี่
จ้า ก็ขอจบคลิปการสูบน้ำใส่ข้าว มาเบิ่งนาข้าวไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้หนึ่งแฟมิลี่ TV นำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิเป็นกำลังใจให้หนึ่งได้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ